นี่ 250 ยังเดือดแล้วเนาะ ถ้า 450 เจออย่างนี้ลุกว่ะ
แล้วเป็นไงเดี๋ยว
มันเครื่องมันใหญ่ไง
อ๋อ
แล้วลมมันไม่พอเนี่ย มันจอกแจ๊กจอกแจ๊กรถ มาน้ำตีตีด เอา เป็นไงครับ หลังจากที่ลงไปนอนอยู่สองครั้ง
ไปตามรอยหมูครับ
ลายมันที่งั้นเราไม่เห็นนะ อยู่ที่หักขึ้นไปไง
อ๋อ
แล้วก็บอกน่าจะไปทางนี้เว้ย
โป๊ะ ขึ้นไปชนต้นกล้วย เดี๋ยวเขานึกว่าช้างป่า
คุณหนึ่งไม่ให้เสียงอ่ะ ฮะ ไม่ให้เสียงเลย
อาจารย์หนึ่งมาทางขวา อันนี้เขาไปซ้ายเลยขึ้นยอดเลยอะ สุดยอดจริงๆ
ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่ เจอไอ้เถาวัลย์ไม่เกี่ยวแต่คลัตช์เกี่ยวแต่เบรกนี่แหละ
มันต้องใจเย็นแล้วก็มือ